สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ยืนอยู่บนสะพานเจษฎาบดินทร์นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเรือลากจูงนะคะ เรือลากจูงลากเรือขนทรายมานะคะ เป็นมุมสูงนะคะ ยืนอยู่บนสะพานเจษฎาบดินทร์ค่ะ เรือลำนิดเดียวนะคะ แต่ว่าลากเรือขนทรายสามลำเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ